โอเคครับถามมันอยู่แถวๆนี้นะฮะใครล็อกเอ้บัคกี้ครับมาครับฮ่าฮ่า เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยพันอ้าวถมาอกลอนเชอร์ครับอ๋อใครๆสกัดของเรานะฮะโอเคครับมาครับลุยครับในเมื่อมันมาแล้วเราก็ต้องลุยครับ ใค,ครคอะใครเข้ามาอะไรยึดครับตอนนี้เรานี่ฮะเข้ามาอะพาร์ติเคิลครับ โดนเลยฮะโอ้โหบื้มไปนะครับไอ้นี่มานี่ครับจากการระกบปเ้าครับจากการระกลับไปดเข้าแม่โดนะไยฮะทำไมเราตายครับ แม่งโดนเลยวะอ,อช่างแม่งมันด้วยแลยออกมาให้หมดเลยใครตายวะแล้วมันตายได้ไงวะเฮ้ยอ๋อผมรู้แล้ว Strategy Center น,นี่เองยิงมันสิครับ Rocket Barrage โลดสร้างทำไรอ๋อจะสร้างวิด no ีเคลใหม่นะฮะก็ไม nice. ่ต้องสร้างนะครับไปนะฮะเฮ้ Yutsiways One to freedom. Yut Prepare to fight. Clear them out. No cost is too great. We must acquire new lands. Our way is true. The way is clear. We must be ours. Oh, we how captured the building. Quad cannot. don't push me. I do not have patience for this. Going. Yes, yes. <laughs> oh, Oh. okay, okay, I will work. What is it? We have captured the building. Step on the gas! Our base is in peril! A warrior has fallen. No, Don't Don't no. sir. Oh. The building belongs to us now. No cost is too great. We fear nothing. Yes, I know. But ah. our courage will be seen hmm. by all. We take what we need. โอเคครับโอ้โหเพียบเลยนะฮะฮะโอเคเราได้ฐานอเมริกาละฮ่าชนแม่งนะฮะ I'll get there. Need a delivery general? Let's get in the fight. Find me a brass Yes, I know. We'll take him apart. Ah, up. Blow me What? Don't push me to the delivery general. We fear nothing. Any <laughs> huh? เ้ยไม่ต้องยิงเออนั่นแหละหยุดซะเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องอย่าเพิ่งยึดอย่าเพิ่งยึดมานี่ครับโอเคโอ้จีน ฮ่าโอ้พอแคนด้าเซนเตอร์ยืดยึดทำมิิการ์แมสโอเคครับเอ้าผมนิวเคลียร์ก็บายบายไปซะนะครับ ผมก็ขอปล่อยสกัดสตอร์มให้นะฮะก็ยังไม่พังอีกเหรอ ทำไมมันพังยากอย่างวะเคยครับเรายึดอันี้ได้แล้วเนาะเอ้ยยังนี่วะยังไม่ได้ยึดนะฮะสตาร์เฮจิเซ็นเตอร์ครับยังไม่ได้สร้างนะฮะ ปครับกูเซเดอร์แทงครับ,ร,บรถถังพื้นฐานของเอ,อเมริกานะโอ้ oh, ผมลืมไปลืมไปว่ามันต้องใช้พลังงาน We must keep this building safe, e must building this n g โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมเอารถถังเมริกาไว้เป็นตัวรถถังเมริกาเป็นผู้ USA <Arm> มาคุ้มครอง <c oughs> เออจะพูดเลยโ <more> okay, อเคครับมาแล้วครับก็ไปที่ search and destroy นะฮะโอเค Ero, เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีตอนภารกิจอเมริกานะฮะไปที่ Drone Armor t a r t i s l e c a n n o ครับสร้างมาเลยครับ Heavy armor ready for action. USA armor regime. anywhere you say, sir. Veteran drone. Proceeding to target zone. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade complete. What the hell? Oh.

ขขอเออสกัดลอนเชออยู่ไหนโอเคอยู่นี่เ,เ,ด,เดี๋ยวดีๆนะเป้องกันพวกมันมานะครับมาสร้างไว้ตรงนี้ป,นป้องกันรถไฟนะ What ham we need a point, man? Secure and occupy. Got my missile launcher right here. Got my missile launcher right here. Got my missile launcher right here. Detention okay. ham right here. คอมโพสิตอาร์มอร์ดีเขาอลิงแคนนอนครับสัตลามุดในเมืองต่อเออผมลืมไปอัมเบอร์พิซซิ่งบูลเอะไรอีกตอนนี้ตังผมเยอะครับไม่มีปัญหาครับแอนทรัเวตครับ สอบฉนนะครับ of of สมาม <igung> <partido> สามคนนะฮะโอเคใครครับ detention camp นี่คือของโกงของมันครับปึบ

Job for me. Go up, Sang Up. None. lẽ. Let's build. I got the goods. <laughs> Establishing supply room. Upgrade complete. I'll be here. Any more projects? Right. Okay.

ไปครับเดี๋ยวอาพัมวีซะหน่อย TOW มิสไซล์ครับพัมวีนี่คนบรรทุกเข้าไปได้ครับและคนสามารถยิงออกมาจากในรถได้ด้วย ไม่เหมือนเทคนิคเชียลครับที่คนยิงออกมาไม่ได้นะฮะสกัดรอนเชื่อออกมาโอเคผมเริร่มที่จะทีมละหนึ่งสองสามเตรียมบุกจีน sure. คร,รับ Heavy armor ready for action. Let's go. Okay. What's your mission, sir? Under my command. General, how about sir? Anywhere you say. What's your mission, sir? At once, training. Got my missile launcher right here. Got my. Missile Missile launcher right here. Whoa. Got my missile launcher Our right goods here. Our courage will be seen by all Got my missile launcher right here. Got my missile launcher right here. Let us enter this building. Ha <laughs> <laughs> ha'min. <laughs> <laughs> the higher order shall reign. What do you want with me? His hammer is heavy. Always prepared.

บุกได้จากตรงนี้เนาะเคยบุกออมหลังมันได้นะฮะเอครับไอน,นี้ไอน,นี้คือทีมซี <S <S ่ฮะอ่า มีอะไรที่ยังไม่ได้อัพอีกไหมนเนี่ยอีกอีกหลายอย่างเหมือนกันนะครับประเดิมด้วยแอนทรักส์บอมก่อนนะสก็ตลอนชอ<า>โชะผมแม่งมาเพียบเลยฮะ ต่ไม่เป็นไรควอดแคนนันเราช่วยได้อะใหม่แล้วเหรอนิวเคลียร์โอ้สร้างใหม่เลยฮะนะครับช็อกซีแฮปเตอร์ช็อกซีแฮปเตอร์ Aha! I'll get there. Rocket barrage ready. Leave them in the dark. Look at my beautiful way. Money up. Don't get on my bad side. Punch it. Start the machinery. Aha! Oh! I'll get there. Going. Tie up, tie up. Ying up. หนึ่งมานี่สองลุยสามมาตรงนี้กา,ม,ม,า, <ride> ามันนั่นแหละสกัดมนจัดการนี่สม,มึงมานี่ yes, no cost it's too good you trap you're oh, what i do not have patience for this they will break and shut them. don't push me give me that okay go it aha มาตรงนี้โอ้ลองยิงพาร์ติเคิลดูดีกว่าว้วา,วานะฮ่าฮ่ายังไม่พอครับเอาสกัดไป

อยข้างหลังนี่ว่ามันเราดักมันตรงนี้เลยโอรเค okay, ครับออกมานะฮะแล้วก็ยึดนะครับ And the hospital also has a way for people to get Break it loose! Looks like a good run. The building belongs to us now. Special forces <coughs> here. Need a point, man. Got room for five. The building belongs to us now. Huh? <coughs> the higher order shall reign. Our way is through. Clear them out. No cost is too great. You'd <laughs> <can> stop us. We're <laughs> gonna Yes. ใครครับยิงแม่งหมด. We have a ai king under attack. mà hả,

โอ้ push Go in. Go in. ข้างล่างเพียบเลยไปปรดียิงแม่อ้าวไม่เป็นอไ,ไรเรามีคอดอยู่คอด

building the chinese empire okay we have big plans it will look really nice when it starts china's tank division that's a good choice china will grow larger <laughs> The is complete. China's tank division you orders complete, sir. We'll tail through their armor. I'm just a peasant. We'll tell through their armor. To spec. I will try to hurry. I'll we'll tell to their armor. Upgrade complete. Okay, now. Oh, we'll we'll Establishing supply route. We'll tail to yes. their armor. ส่วนพวกมึงก็มาดีาดเล่นๆนะฮะโอ้อะไรเนี่ยอช่างมันนะฮะ <c oughs> <c oughs> สร้างเล่นนะฮะไม่มีอะไรมาก <c oughs> ใครตายครับเอาไอ้สัตว ปะกาศแม่ไหมครับทอกซิทรกเตอร์ฮ่าฮ่า Maneab. China's rocket soldier. Let's find the tanks. We'll send them running. Bumming มาแล้วสกัดรอนเชื่อฮ่าฮ่าไม่จะไม่จะเป็นออิเบลมายุดก็ได้นะถ้าเหวว่าจัดการฐานมันหมดนะฮะ มาแล้วโอ้เมืองที่ไหนครับเนี่ยแต่ที่แน่ๆก็ดื่ม ระเบิดเชืโลกนะฮะโอเคครับหลังจากที่เราต่อสู้กันมายาวนานนที่นนสุดก็เอาชนะทั้งฐานทัพของกองทัพของอเมริกาแล้วก็จีนเราก็มายึดระเบิดพิษ นะครับบิงไปจัดการกับเมืองอะไรก็ไม่สาบนะับโอเคครับภารกิจต่อไปคือภารกิจของอเมริกานะครับภารกิจสุดท้ายของเกมเจเนอเรลนะครับแต่ยังไม่จบนะครับยังมีเจเนอเรลภาคซีโร่เอาอีกนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่กับภารกิจหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ